นะ
ได้
ครับ
แต่ณเวลานี้ที่เราไปขายอยู่เราขายอยู่ที่โลละ10
นาน
บาท
กิโลละ 10 บาท
อ๋อ
จากของทิ้งนะฮะ
ก้อนหนึ่งมันหนักไหม
ก็
ก็มีน้ำหนักอยู่
อุ้ย
ประมาณอยู่ที่ประมาณ10
นะ
ก้อนโล
โอ
ก็ก้อนละบาท
้
อื
แต่ก้อนหนึ่งใช้ได้3
ม
ชั่วโมงนี่ผมว่าคุ้มค่ามากนะ
ครับ
จะต้มนงต้มเนื้อให้เปื่อยนะไม่ต้องใส่ถ่านแล้วใส่ถ่านอีก
เออ ครับ
3 ชั่วโมง
ก็ประมาณสัก6 ก้อนก็คงได้ขาหมูเปื่อยหมด
<laughs> เปื่อยกันแล้วพอดี
นุ่มเลยครับผมครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่าจดจำแล้วก็นำไปปฏิบัติตามนะใครที่บอกว่าสนใจก็อย่าลืมที่จะแวะเวียนไปได้ที่บูธของ
ครับ
A4 นั่นเอง
ครับอีกเรื่องหนึ่งก็ถ้าเผื่อว่าผู้ที่สนใจนะ
ค่ะ
ก็อยากจะทราบเรื่อง วิธีการผลิต
ครับ
วิธีการทำยังไงก็สามารถแวะไปที่บูธ ไปคุยได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมมีนัมเบอร์โทรถ้าเผื่อสนใจก็สามารถจะโทรติดต่อไปคุยได้นะ
บอกได้เลยไหมครับ
ได้ครับผม081
ไม่ใช่ใบหวยนะคะ
ไม่ใช่หวยนะ
จดได้ค่ะ
081
310นะฮะ9129นะผมเจริญอัศวาภิรมย์นะครับ
อ่า
ยินดีพร้อมที่จะช่วยแนะนำได้เพราะว่า บางคนอาจจะหวงนะที่นี่เรายินดีพร้อมที่จะเปิด
อืมค่ะ
ให้รับรู้ได้ทุกคน นะเพื่อต้องการให้ทุกคนไปต่อยอดกันต่อไปอีกทีหนึ่ง
ใช่
ครับ
ครับขอบคุณครับกันนี้นะครับ
แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ A4 คุณเจริญอัศวภิรมย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่เจริญมากเลยครับขอบคุณครับ
นะคะ เผาขยะให้เป็นถ่านนะคะรวมไปถึงคุณพี่เจริญบอกว่าไม่ห่วงวิชานะ
ครับ
ใครที่บอกว่าอยากจะได้ความรู้อยากจะนำไปทำเองที่บ้านก็สามารถที่จะแวะเวียนไปได้ที่บูธกิจกรรมของ A4 นั่นเองค่ะ
ครับมาบูธต่อ